สวัสดีครับ ที่นี่ทุ่งชาลีมาครับ ทุ่งนาเสียงดนตรีเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ ที่ทุ่งชาลีมา เราก็ได้เลี้ยงสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับ ไว้นะครับด้วยกันคู่หนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็ได้ออกลูกมาอย่างที่ได้นำเสนอไปในวันที่ สิบ ตุลานะครับ นี้เกิดวันที่ สิบ ตุลานะครับ มีทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะครับ อ่า นี่นะครับ เดือนเสร็จๆวันที่ สิบ ธันวานี้ก็จะครบ สอง เดือนนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงก็สอบถามมาได้นะครับ เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับ น่ารักนะครับ น่ารักดีนะครับ เป็นสุนัขที่เฝ้าบ้าน สุนัขตำรวจ สุนัขทหารนะครับ ก็ใช้เยอรมันเชพเพิร์ด เพราะเป็นสุนัขที่มีการดมกลิ่นเนี่ยดีนะครับ ไม่ดุนะครับ แต่น่ารักนะครับ ไม่ดุนะครับ ไม่ดุ สอนได้นะครับ สามารถนำไปฝึกไปอะไรได้นะครับ สุนัขพันธุ์นี้นะครับ ถือว่าเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ฉลาดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับ หรืออาเซเชียน บางท่านอาจจะเรียกอาเซเชียนก็ได้นะครับ แล้วบางท่านก็เรียกว่าสุนัขตำรวจ สุนัขทหารนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวใหญ่บึกเลยนะครับ <laughs> บึกเลยนะครับ เดือนเกือบจะสองเดือนนะครับ วันที่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็อายุก็จะครบสองเดือนนะครับ น่ารักนะครับ น่ารัก เอาไว้เฝ้าบ้าน เฝ้าสวน เฝ้าไร่ เฝ้านา เฝ้าได้นะครับ เป็นเพื่อนเล่นได้นะครับ เป็นสุนัขที่น่ารักนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ดูนะครับ ดู ดู ดูนะครับ ตึกปุก อันนี้ก็จะทำเป็นกรงไว้นะครับ แต่ว่าจะปล่อยออกมาเล่นบ้างนะครับ เอาไว้ในกรงนะครับ มีกรงกลางมุ้งอย่างดีนะครับ ตอนเย็นก็เปิดพัดลมให้ <laughs> นะครับ
เอาบ่นี่ตัวใหญ่สองตัวเนี่ยคอเขียวได้ไป
เปิดพัดลมให้ด้วยนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ นี่นะครับ ดูครับ น่ารักดีนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ มีตัวเมียสามตัว ตัวผู้ห้าตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมีย ตัวเมียก็น่ารักดูขาครับ ขาใหญ่ จริงๆแล้วตัวเมียจะต้องตัวเล็กกว่าตัวผู้นะครับ อ่า เขาบอกเป็นตัวเมียนะครับ เพศเมียนะ นี่ต่อไปครับตัวที่สองดูครับ อันนี้ก็ตัวเมียนะครับ ตัวเมียมีทั้งหมดสามนะครับ ดูครับ มันจะออกขนสั้นสั้นๆนะครับ
พอแล้ว
เป็นขนสั้นนะครับ กึ่งๆพ่อนี่ขนสั้นนะครับ พ่อจูนนะครับไทจูนนะครับ
ไปลง
มันอ่าลำดับที่สามนี่ก็ตัวเมียนะครับ คือ ที่ผมถ่ายไว้วันที่สิบตุลาคมครับ ไปดูพ่อกับแม่เขาได้นะครับ ในวันที่ สิบตุลานะครับ อันนี้ลำดับที่สี่ ตัวผู้ไหม ตัวผู้นะครับ <laughs> ตัวผู้นะครับ น่ารักดีนะครับ เชื่องนะครับ สอนง่าย นะครับ ฝึกนำไปฝึกได้นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ และอยากจะได้ไป นี่ลำดับที่ห้า
อืม
ดูครับ อืม ห้าตัวนะครับ หก ตัวที่หกครับ ตัวผู้นะครับ ดูขาครับ ขาใหญ่ ขาใหญ่มากนะ ต่อไปครับ ลำดับที่เจ็ดนี่ก็ตัวผู้ครับ อันนี้ยิ่งบึกเลยครับ บึก ดูขาครับ สองเดือนครับ จะเข้าสองเดือนครับ เดือนกว่าจะสองเดือนนะครับ ก็ยังขาบึกนะครับ ขาใหญ่นะครับ พันธุ์ใหญ่นะครับ สุนัขพันธุ์ใหญ่ ดูครับ ดู อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ น่ารักดีครับ ไปตัวสุดท้ายตัวที่แปดนะครับ นี่ก็ตัวผู้ อุ้มจะไม่ไหวแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ ดูแขนคนเทียบกับแขนคนดูครับ ขากับแขนคน ครับ ดูครับ ใหญ่มากครับ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ខ្ញុំនឹង បាយចងនៅទេ។